สวัสดีค่ะทุกๆคน ในวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาพม่าด้วยกันต่อนะคะ กับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้นั่นก็คือการแพ้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราพ่ายแพ้นะคะ แต่หมายถึงว่าเราทานสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปแล้วเกิดปฏิกิริยากับสิ่งนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนทานอาหารทะเล ทานกุ้ง ทานปลาหมึก แล้วเกิดอาการแพ้ เกิดอาการคันตามร่างกาย บางคนได้กลิ่นบุหรี่ กลิ่นเกสรดอกไม้ แล้วเกิดอาการหายใจไม่ออกแบบนี้ค่ะโดยส่วนตัวนะคะ ตัวเองเคยมีประสบการณ์ตรงเลย คือเคยแพ้อาหารที่ประเทศเมียนมาค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไง บอกเขายังไงดีนะคะ รู้แต่เพียงว่าเดี๋ยวเราจะไปหาคำว่าแพ้เป็นภาษาพม่า แล้วเอามาพูดเหมือนกับโครงสร้างภาษาไทย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเมียนมาเขาไม่ได้พูดแบบเราเลยค่ะ พูดแตกต่างกันมากๆ วันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ จะสามารถพูดได้เป็นของตัวเองเลยค่ะ เพราะวันได้สรุปโครงสร้างแบบง่ายๆ ให้ทุกคนได้ฝึกตามแล้วค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าถ้าคนไทยพูดว่าดิฉันแพ้จุดๆๆผมแพ้จุดๆๆในภาษาพม่าเขาจะใช้โครงสร้างอะไรกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะคำว่าดิฉันในภาษาพม่าจะพูดว่าจะมะ จะมะ ผมพูดว่าจะนอ จะนอ คราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะคำว่าแน่ คำว่าแน่คำนี้นะคะ แปลว่ากับ ต่อมาค่ะคำว่าแตะ แตะตัวนี้ค่ะ แปลว่าเข้ากันหรือว่าถูกกัน แต่ในโครงสร้างนี้นะคะ เขาใช้ในรูปของประโยคปฏิเสธค่ะ ก็คือมะจุดจุดจุดบูที่แปลว่าไม่นะคะมะแตะบู มะแตะบู เลยแปลว่าไม่เข้ากัน ไม่ถูกกัน ไฮไลท์เลยนะคะ แปลว่าไม่เข้ากัน ไม่ถูกกัน มะแตะบู มะแตะบู นะคะ คราวนี้เราลองมาแปลดูนะคะ ไม่เข้ากันกับสิ่งนี้ คนไทยพูดไหมคะ ดิฉันไม่เข้ากันกับฝุ่น เราไม่พูดใช่ไหมคะ เราจะพูดว่าดิฉันทำไมคะ แพ้ฝุ่น ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ภาษาไทยเรานะคะ ดิฉันแพ้ฝุ่น เราจะเอาสิ่งที่แพ้ไว้ด้านหลัง แต่ในภาษาพม่า เขาจะเอาไว้ตรงกลางค่ะ เอาสิ่งที่แพ้ไว้ตรงกลาง แล้วตามด้วยแน่มะแตะบู แน่မတည့်ဘူး แปลเป็นภาษาไทยให้ง่ายๆเข้าใจเลยแบบที่เราพูดกันบ่อยๆนั่นก็คือดิฉันทำไมคะแพ้สิ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นดิฉันแพ้ปู คำว่าปูในภาษาพม่าจะพูดว่าอย่างไรนะเราก็มาดูนะคะเห็นไหมคะวันใช้สีเดียวกันเลยนะเราก็จะได้เรียนเองได้ด้วยนะคะคำว่าปูพูดในภาษาพม่าว่ากันนัน กันนันแปลว่าปูดิฉันแพ้ปูเราก็เอาสิ่งที่แพ้ค่ะไว้ตรงกลางนะคะพูดภาษาพม่าพร้อมกันค่ะจะมะ กันนันแนะมะแต่บู เอาสิ่งที่แพ้ไว้ตรงกลางแล้วตามด้วยแนะมะแต่บูพูดพร้อมกันอีกครั้งค่ะจะมะกันนันแนะมะแต่บูดิฉันแพ้ปูค่ะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนจะมีสิ่งที่แพ้ไม่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาฝึกท่องคำศัพท์ด้วยกันต่อเลยนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะยาปฏิชีวนะปฏิสีวาเซ ปฏิสีวาเซ ต่อมาค่ะเกสรดอกไม้คำว่าเกสรตรงกับคำภาษาพม่าว่าวุดโม ต่อมานะคะคำว่าดอกไม้ตรงกับภาษาพม่าว่าปาน ปานวุดโมเกสรดอกไม้ค่ะ ต่อมาควันธูปอมวยไดอันนั้นอมวยได แปลว่าธูป อันนั้นแปลว่ากลิ่นควันค่ะอมวยไดอันนั้นกลิ่นควันธูปหรือควันธูปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเซเล็กอันนั้น เซเล็กคือบุหรี่ อันนั้นคือกลิ่นควันนะคะเซเล็กอันนั้นกลิ่นควันบุหรี่ นมวัว อ่านว่านัวโน นัวแปลว่าวัวค่ะ โนแปลว่า นม นมวัวอ่านว่านัวโน นัวโน ถั่วค่ะออกเสียงว่าแป แป อาหารทะเล ปินแลซา ปินแลซา ฝุ่นออกเสียงว่าผง ผง แป้งหรือผงค่ะออกเสียงว่าอโม อโม ต่อมาค่ะคำว่าเหล้าออกเสียงว่าอเย อเย เริ่มต้นนะคะ เรามาทบทวนโครงสร้างกันแบบเร็วๆกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากดิฉันหรือผมแพ้สิ่งนี้ค่ะ ในภาษาพม่าเราจะพูดว่าจะมะจุดจุดจุดแนะมะแต่บู จะนอจุดจุดจุดแนะมะแต่บู ยกตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดิฉันแพ้ปูค่ะ เราก็เอาคำว่าปูมาใส่ตรงกลาง พูดพร้อมกันค่ะ จะมะกันนันแนะมะแต่บู จะมะ กันนันแนะมะแต่บู ต่อมาค่ะ คุณแม่แพ้ปลาตัวนี้ คุณแม่ตรงกับภาษาพม่าว่าเมเม เมเม ปลาพูดว่างา งา คำว่าดี ดี แปลว่านี้ ปลาตัวนี้เราจะพูดว่าดีงา ดีงา คุณแม่แพ้ปลาตัวนี้ เอาคำว่าปลาตัวนี้ใส่ตรงกลางค่ะ แล้วตามด้วยแนะมะแต่บู พูดพร้อมกันค่ะ เมเมกะดีงาแนะมะแต่บู เมเมกะดีงาแนะมะแต่บู ต่อมานะคะ เดี๋ยววันจะพาทุกคนมาฝึกพูดอาการแพ้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มะหนี่แพ้กุ้ง คำว่ากุ้งตรงกับภาษาพม่าว่าปะสุน ปะสุน มะหนี่แพ้กุ้ง มะหนี่กะปะสุนแนะมะแต่บู เกิดอาการอะไรขึ้นคะ เกิดอาการคัน ตรงกับภาษาพม่าว่ายาแด ยาแด มะหนี่แพ้กุ้ง เพราะเกิดอาการคัน พูดพร้อมกันค่ะ มะหนี่กะปะสุนแนะมะแต่บู ยาแด ต่อมาค่ะ คุณพ่อแพ้เหล้า คุณพ่อพูดว่าเพเพ เพเพ เหล้าพูดว่าอะแยะ อะแยะ คุณพ่อแพ้เหล้า เพเพกะอะแยะแนะมะแต่บู เกิดอาการแพ้ค่ะ ตรงกับภาษาพม่าว่า allergic ด้วยพิษแด allergic ตรงกับภาษาอังกฤษเลยค่ะ แปลว่าแพ้ใช่ไหม ใส่ด้วยด้วยนะคะ บอกถึงว่าอะไรคะ เราไม่ได้แพ้แค่จุดๆเดียวใช่ไหม อาการแพ้เนี่ยมันก็คือการที่มันมีหลายส่วนหลายจุดนะคะ บอกถึงพหุพจน์นั่นเองค่ะ พิษแดแปลว่าเป็นหรือแปลว่าเกิดขึ้นนะคะ เกิดอาการแพ้ตรงกับภาษาพม่าว่า allergic ด้วยพิษแด คุณพ่อแพ้เหล้าเพราะเกิดอาการแพ้พูดพร้อมกันค่ะ เพเพกะအရက်နဲ့မတည့်ဘူး allergic တွေဖြစ်တယ်။
ต่อมาค่ะ ผมแพ้กลิ่นน้ำหอม คำว่ากลิ่นน้ำหอมค่ะ พูดภาษาพม่าว่า เยมุยอันนัน ผมแพ้กลิ่นน้ำหอม พูดพร้อมกันเลยค่ะ จนอเยมุยอันนันแนะมาแต่บู อัตแตชูจัดแด อัตแต อัตแต แปลว่าชีวิต หรือแปลว่าลมหายใจก็ได้ค่ะ ชู แปลว่าสูดหรือดม จัดแด จัดแด แปลว่าคับ หรือแปลว่าแน่น สรุปใจความเลยนะคะ ตรงกับภาษาไทยว่าหายใจไม่ออกค่ะ อัตแตชูจัดแด ผมแพ้กลิ่นน้ำหอม เพราะหายใจไม่ออกนะคะจนหนอเยมุยอันนันแนะมาแต่บู อัตแตชูจัดแด ต่อมาค่ะ ดิฉันแพ้ฝุ่น คำว่าฝุ่น พูดว่าผง ผง จะมะผงแนะมาแต่บู เกิดอาการอะไรคะ จาม ตรงกับภาษาพม่าว่านาชีแด เขียนว่านาเชแด ออกเสียงว่านาชีแด เขียนว่านาเชแดนะคะ ออกเสียงว่านาชีแด แปลว่าจาม ดิฉันแพ้ฝุ่น เพราะเกิดอาการจามค่ะ จะมะผงแนะมาแต่บู นาชีแด เพื่อนๆจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าไม่ยากขอเพียงแค่ว่าเรารู้ให้ได้ว่าภาษาไทยพูดแบบนี้ ภาษาพม่าจะพูดว่าอย่างไรค่ะ เนื้อหาในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือพูดภาษาพม่านอกตำรา ที่วันตั้งใจรวบรวมมานานถึง 2 ปีเลยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยประหยัดเวลาและฝึกตาม ฝึกพูดภาษาพม่าได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนวันนะ ในวันนี้ที่วันได้พาทุกคนเนี่ยฝึกเริ่มตั้งแต่โครงสร้างเลยใช่ไหมว่าต้องพูดยังไง สอนคำศัพท์นะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเราเองได้ค่ะ เนื้อหาในวันนี้แหละก็คืออยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีสีสันสวยงามเลยนะคะ และตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะทำให้อ่านง่าย มีภาษาไทยคำอ่านเนี่ยกำกับเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถฝึกตามได้ไม่ยากเลยนะคะ อย่ามาเสียเวลาเหมือนวันเลย ใครที่เรียนภาษาพม่ามาจะรู้ว่า หนังสือฝึกภาษาพม่านั้นหายากมากๆค่ะ แล้ววันก็เคยเจอปัญหานี้แหละมาก่อนนะ วันไม่อยากให้ทุกคนมาเสียเวลาเหมือนวันนะคะ วันก็เลยสรุปมาให้ทุกคนเนี่ยได้แบบเข้าใจง่ายๆ แค่ทุกคนฝึกตามเนาะ ทุกคนฝึกตามเหมือนในคลิปวิดีโอเนี้ย ทุกคนจะรู้สึกเลยใช่ไหมคะว่ามันไม่ยากนะคะ เห็นไหมวันนี้แหละวันเอามาจากเนื้อหาหน้านี้แหละ เห็นตัวปูไหมคะ ดิฉันแพ้ปู ใช่ไหมคะเนี่ยพาทุกคนท่องคำศัพท์แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ต่อนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบฝึกเองได้เนาะเพราะว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยข้อจำกัดของการอ่านหนังสือมันก็มีไงคือเราไม่ได้แบบมีคุณครูมาอยู่ข้างๆคอยอธิบายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือวันจะพยายามเขียนให้ละเอียดนะคะเขียนให้ละเอียดให้ทุกคนเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจได้ด้วยตัวเราเองเนาะใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @ครูวันค่ะ รักมากๆเลยกว่าจะทำสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะตาตา